ไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการให้บริการของกองทุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ค่ะปี 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามค่ะนายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทาสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะแนวทางการให้บริการของกองทุนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะนายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทานะคะสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามค่ะได้กำหนดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการให้บริการของกองทุนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเงินกองทุนของการพัฒนาสหกรณ์ค่ะเป็นการให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการเงินกองทุนในการพัฒนาสหกรณ์หลักเกณฑ์การให้เงินกู้ค่ะการจัดแผนธุรกิจสหกรณ์รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเงินกองทุนค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยฟ้องคดีในการ ขออภัยค่ะในโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะที่พึ่งแรกของพี่น้องประชาชนค่ะกิจกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สหกรณ์โดยมีนายอัครพันธ์สัพพันธ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคามและวิทยากรจากสำนักงานศาลจังหวัดมหาสารคามเพื่อสนับสนุนให้ลูกหนี้ของสหกรณ์การเกษตรและสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดมหาสารคามได้มีโอกาสเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ซึ่งเป็นสหกรณ์ค่ะผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนที่จะฟ้องนะคะเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของศาลได้โดยสะดวกรวดเร็วไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นธรรมด้วยค่ะโดยไม่ต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลแล้วก็เพื่อลดปริมาณคดีที่จะเข้าสู่ศาลและคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลค่ะโดยกลุ่มเป้าหมายก็ประกอบไปด้วยประธานกรรมการสหกรณ์ผู้จัดการสหกรณ์เจ้าหน้าที่สหกรณ์ แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามค่ะรวมทั้งสิ้น65คนด้วยกันค่ะ